ปัว เปิดฝาอบ หอมห่วยๆ โอ้ย พี่น้อง หม้อบักใหญ่ <laughs> มาเด้อ มาคือเก่าละ หามาได้ก็มาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย แต่แบบเฮ็ดเบิดเลยเด้อ ว่าอันสิเฮ็ดอันแต่โตน้อยก็กระเทิน โตใหญ่ใส่ยำใส่นำก็คือว่าหลาย เป็นหยังดอกเนาะ จ่งไว้ก็กระเทินหั้นนะ แต่ว่าสิแบ่งอันนั้นก็เดี๋ยวก็แบ่งตักให้น้าบ่าวลาว ก็พอดีลาวออกมาจากนา นอนนาโคก ก็เลยตักแบ่งให้ลาว มา ก็ตำเครื่องแกง ลืมบอก <laughs> แกงใส่หมากบวบนี่ ก็แซ่บสุดยอดเนาะ เมนูนี้ก็ได้ แกงใส่หมากบวบอ่อนนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินกะ ถ้าบ่ขี้คร้านก็พอได้กินอยู่ ถ้าว่าขยันหาแน่กะ นั่นแหละ ก็คือเฮาที่ว่าซื้ออย่างเดียวมันก็บ่แม่นเนาะ ก็คือเงินทองมันก็หายาก เศรษฐกิจก็แบบนี้ ก็คือเฮาน่ะบ่เน้นซื้อดอก เน้นหา <laughs> กับอีกอย่างก็พอหาได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าซื้อตลอดมันก็คงสิยากอยู่ดอก การหาอยู่หากินนี่คือกัน บัดได้บัดบ่หั้นแหละ แต่ว่าถ้าบ่ได้ก็พอได้กิน อันคาบสองคาบอยู่ ก็คือว่าแหละ อันใส่เหยื่อก็ลอยอยู่เทิงเทวดาพู้น เหยื่อลอยฟ้า ปลาใดสิมากิน ตื่นเช้ามาแล้วเหยื่อพู้น ตอนไปยามอันรอบอันสองหั้นกะ น้ำลดได้พี่น้อง น้ำลดลงอีก ก็เอาลงอีก ตื่นเช้ามาก็ลอยอีก มันลดลงเรื่อยๆ น้ำ โอ้ ไคได้แต่ตอนแลงนะ ถ้าบ่ได้ตอนแลงก็ โอ้ แห้ว กินแห้ว <laughs> ตอนเช้าบ่ได้จักโต เซ็งเลย แต่ก็ยังพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ มาแกงมาเลย ตำหอมแดงกับมะเผ็ดกันนะ โอ้ ไฟคือควันแท้ มาปรุงใส่หัวสิงไค ไปหายามใดก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ซื้ออันปลามาใส่ก็คุ้มอยู่ ถ้าว่ามันบ่ได้มันก็ เฮาก็บ่ได้ซีเรียสเนาะ ว่าคุ้มหรือบ่คุ้ม ก็มองเป็นว่าเฮ็ดแล้วมีความสุขก็พอแล้วเนาะ บ่ต้องไปซีเรียสว่า ว้าย บ่คุ้ม บ่คุ้ม ซื้อปลามา เฮาก็บ่ได้ซีเรียสปานนั้น นี่ ก็ได้ทั้งคลิปได้ทั้งกินกะ โอ้ย คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่ได้ซื้อแพงเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกดิบก่อน ความสุขของคนเฮาเนาะพี่น้อง บ่ต้องไปยึดติดกับเงินทองมากไป เงินทองบางอย่างมันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮามีความสุขเสมอไปดอกเนาะ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ใจและความพึงพอใจของเฮา ถ้าว่าเฮามีเงินทองก็เฮาบ่มีความสุขก็คือเก่าพี่น้อง มันก็บ่มีความหมาย ถ้าว่าเฮาบ่มีเงินทอง แต่ว่าชีวิตเฮาใช้ชีวิตอย่างพอใจและมันก็มีความสุขได้คือกัน ความสุขมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของหรือเงินทองหั้นนะ จั่งใด <laughs> อันนี้เว้าเปรียบเทียบให้ฟัง ก็คือสาวเพียวอยู่บัดนี้ สาวเพียวก็มีความสุขหั้นนะ อยากบอกแบบนี้หั้นนะ ใส่รสดีกับแป้งนัวเด้อพี่น้อง ก็คือเฮาบ่ได้ว่า โอ้ เฮาขาดหั้นขาดนี่ ถ้าเฮาไปคิดแต่ว่าขาดหั้นขาดนี่หลาย มันก็จะโหยหา จะดิ้นรน และเฮ็ดเฮาบ่มีความสุข อยู่แบบใดกินแบบใดก็เอาส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย มากมายหยังกับชีวิต บ่มีก็อย่ามันเนาะ <laughs> ขอแต่มีความสุขก็พอเนาะ เดี๋ยวถ้าให้ฟดก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งสิใส่ปลา อันกับสิ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่ว่ามันคุ้มค่าที่สุด ก็คือการที่สาวเพียวได้ถ่ายทอดชีวิตแบบว่าบ้านๆ ทำมาหากินแบบว่าทุ่งไฮ่ทุ่งนาแบบนี้ ก็คือคนที่เข้ามาเบิ่งเฮา ก็คือเพิ่นอยู่ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองนา แล้วก็ต่างบ้านต่างเมืองที่ว่าเจ้าของเคยใช้ชีวิตแบบนี้นะ เพิ่นเบิ่งแล้ว แล้วเพิ่นมีความสุข เพิ่นเบิ่งแล้ว แล้วเพิ่นเฮ็ดให้คิดฮอดบ้าน เฮ็ดให้คิดฮอดอดีตที่เพิ่นเคยแบบว่าใช้ชีวิตแบบสาวเพียวนี้ แบบว่าสาวเพียวได้อ่านคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา สาวเพียวก็ปลื้มใจแล้วเนาะ สิ่งนี้คือคุ้มค่าที่สุดแหละสำหรับสาวเพียว แบบว่าได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตแบบนี้ให้เพิ่นเบิ่ง แล้วเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นมีความสุข อันนี้แหละคือคุ้มค่าที่สุด และสาวเพียวก็รู้สึกว่าปลื้มใจ ได้อ่านคอมเมนต์ของเพิ่นนะ แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขได้คลิปเฮานะ นั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสาวเพียว อ่านคอมเมนต์แล้ว โอ้ย สาวเพียวเอ้ย ข้อยเบิ่งคลิปเจ้าแล้วข้อยมีความสุข แล้วข้อยแบบว่าคิดฮอดบ้าน แล้วข้อยมีความสุข นั่นแหละคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด และเฮาอ่านและเฮาก็มีความสุขไปนำเพิ่นได้ นั่นแหละ เพราะว่าเฮาได้ถ่ายทอดสิ่งเรื่องราวดีๆ ให้เพิ่นได้เห็น แล้วเพิ่นมัก ก็คือ ได้ถ่ายทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วเพิ่นมักหั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็คือสุดยอดแล้วเนาะ ชีวิตคนเฮา <laughs> บ่จำเป็นต้องแบบว่าหรูหราอิหยังมากมายดอก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ ความสุขของแต่ละคนบ่คือกัน คือว่าหั้นแหละ เอ้า พี่น้องเอ้ย เว้าสู่กันฟัง อย่าว่าข้อยจ่มเนี่ย บางคนก็ว่าข้อยจ่ม แยกให้ออกเด้อ การเว้าสู่กันฟังกับการจ่มเนี่ย มันจะคนละแบบกันเนาะ <laughs> บางคนว่าข้อยจ่ม ต้องแยกให้มันออก การจ่มกับการเว้าสู่กันฟัง มันคนละแบบกันอยู่ แต่มันอาจจะใกล้เคียงกัน <laughs> จุไฟซะอีกก่อน พี่น้อง ใส่ปลา ปลาตัวน้อยก็กินอันเหยื่อปลาใหญ่ได้ เหยื่ออันปลานิล โตส่ำนิ้วโป้เนี่ยเหยื่อมัน มันกินได้เนี่ย <laughs> ปลาข่อคือว่าล่ะ ปากมันกว้างเนาะ <laughs> สวบได้ แต่ว่ามันก็สวบมิ่นๆ หั้นล่ะ แต่งึดหลาย เอ้า ว่าบ่ได้กะได้คาบหนึ่งคือเก่าเนาะ เอ้า หลายเด้นี่ <laughs> ปิดฝาไว้ หั่นหมากบวบเอาไปล้าง ไว้ใส่ บวบอ่อนดีแล้ว เด้อพี่น้อง ใส่หมากบวบบัดนี้ เด้อ แกงหม้อใหญ่คักมื้อนี้ แกงเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ ใผอยากกินแล้วมาตักเอาเด้อ ยื่นมือออกมา เอาถ้วยออกมาพร้อมตักให้ เอา หมากบวบสุก อันนี้ใส่ผักนางตู้พี่น้อง ใส่อย่างเดียวพอ ใส่หลายตีกัน ปัว เปิดผ้าอบ หอมห่วยๆ โอ้ย พี่น้อง หม้อบักใหญ่ <laughs> มาเด้อ ว่าสิเฮ็ดอัน แต่ปลาน้อยก็ย้านมัน <laughs> พอกระเทิน เพราะว่าอันสมุนหลายอยู่ อันแกงท่ากินหัวปลาก็ได้ <laughs> แล้วก็สิแบ่งให้น้าบ่าวลาวนำเนาะ มันหลาย มาเด้อพี่น้อง มาตักเอาเด้อ หลายไป เอาซิมดูบัดนี้นะ กินร้อนช้อนกลางก่อน บู๊ย คือมาแซ่บแท้ล่ะ อันมีคนว่าเนาะ หน้ากล้องก็ว่าแซ่บ <laughs> อันเนี่ยเพิ่นว่า หลัง บ่แซ่บก็ว่าแซ่บ <laughs> เอ้า เจ้าอย่าเอาความจริงมาเว้าเล่นนะ เจ้าก็ได้ <laughs> แต่แซ่บอีหลีล่ะพี่น้อง ปรุงเทื่อเดียวจบ ผู้เชี่ยวชาญ ไป ตักบัดนี้ ปลาข่อถอนเบ็ดเด้ตัวนี้ เบิ่งแต่หัวมัน <laughs> ใหญ่เนอะ ถอนเบ็ดไป โว้ย คิดว่ามันเหี่ยไปทางใดละ เด้อพี่น้อง ไผมักกินไส้ปลา นี่ ปลาข่อถอนเบ็ดข้อย <laughs> นี่แหละ ปลาสดๆ ใหม่ๆ พี่น้อง เนื้อหวานๆ มาเด้อ กินนำกันพี่น้อง ยื้อถ้วยออกมาเด้อ ตักให้ยังหลายอยู่ นี่แหละ บ่ขี้คร้านก็พอได้กินอยู่ พอแล้วมื้อละเว็นบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไผเข้ามาใหม่ฝากช่องน้อยๆ บ้านๆ พี่น้อง กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี